ไม่รู้จะร้อยยังไงเลย นี่ระหว่างคู่ แล้วไประหว่างเอาระหว่างยกไปใช้ระหว่างคู่
ท่านผู้ชมครับ ก่อนการชกในวันนี้นะครับกำลังใจนะครับเริ่มจากคุณสุนันท์เอียดทองใส หัวหน้าหน่วยกิจกรรมสัมพันธ์บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด มอบก่อนครับเครื่องดื่มซันโว ท่านต่อไปก็คุณสุทธิชัยบรรณวัฒน์ผู้จัดการโครงการแม่เมยซิตี้ห้างหุ้นส่วนจำกัด ตั้งคิมเชียงบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัดเครื่องดื่มโค้ก คุณนภดลนภาวรวงศ์หัวหน้าแผนกบูธโปรโมชั่น โรงงานแม่รวยจำกัดโถโกแก คุณณัฐวุฒิศรีสุเทพผู้จัดการฝ่ายการตลาด บริษัทเอกยงวงจำกัดปุ๋ยตรานกปากห่างด้วย ตัวแทนผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชูกำลัง คอมมานโด ตัวแทนผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามิตซูชิต้า แล้วก็คุณนิพัฒน์วงบุญเอื้อ ครูฝึกผู้บริหารงานบริการบริษัทโตโยต้าเมืองตากจำกัด มอบความหมายให้กับนักมวยทั้งคู่กำลังใจล้นเลยทีเดียว